สวัสดีครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ เนื่องจากช่วงปีใหม่นี้คือแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ กลับมาลงคลิปแบบเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับทำการรีวิวนะครับในส่วนของตัวละคร UR นะครับที่ได้ทำการ Evolution หรือว่าอัปเกรดนะครับ นี่เลยเป็น inaseur นะครับ นี่เลย inaseur Timekeeper นะครับ จากร่าง SR นะครับ เป็น SSR นะครับ แล้วก็ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ SSR นะครับ แล้วก็มาเป็น UR นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมานะครับ ทดลองนะครับ หรือว่ารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวนี้นะครับพอเป็น UR แล้วนะครับ จะเก่งไหมเก่งขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ UR นะครับของผมนะครับมีแค่ 4 ดาวนะครับ ยังไม่ 6 ดาวเต็มนะครับ มีแค่ 4 ดาวเนาะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ inaseur Timekeeper นะครับ ก็จะเป็นสายโจมตีเดี่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองแค่ 2 เซตนะครับ นั่นก็คือ 2 สายนะครับ คือสายโจมตีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ 2 เซตสิ <laughs> ไม่ใช่สายโจมตีสิ 2 เขาเรียก 2 สายก็คือสาย ATK นะครับ สายโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับ สายโจมตีล้วนนะครับ แล้วก็สายครินั่นเองนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูของก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมใส่เป็นสายครินะครับ ก็จะมีนะครับในส่วนของที่เกียร์นะครับ เกียร์ก็จะเป็นในส่วนของรูปสัญลักษณ์ดาวแฉกนะครับ 4 แฉกนะครับ เป็นต่างหูนะครับ กับถุงมือนะครับ ไม่ใช่ถุงมือเป็นแขนนะครับ เขาเรียกถุงมือหรือแขนนะจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นแขนกับต่างหูนะครับ เป็นดาว4แฉกนะครับ นอกนั้นก็เป็นดาว6แฉกนะ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น 4 ชิ้นนะครับ ดาว6แฉก4ชิ้น ดาว4แฉก2ชิ้นนะครับ ก็รวมกันแล้วนะครับ ก็จะเป็น cri rate นะครับ 2% นะครับ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็เป็น cri damage นะครับ 12% นะครับ 4 ชิ้นนะครับ ก็จะมี ขึ้นอยู่ตรงด้านล่างนะครับ เป็นเซตเนาะ ก็จะมีเขียนว่า critical set นะครับ นี่เลย พอดีผมมีเกียร์ประมาณนี้นะครับ ก็เลยจัดมาประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เมื่อเราได้เกียร์แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด่านเลยนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในด่านอันนี้ละกันนะครับ เพราะว่าใช้พลังงานแค่1พลังงานนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเกียร์ ไม่ใช่เกียร์นะครับ อาวุธนะครับ หรือว่า relic นะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของอันนี้เลยนะครับ เป็นนะครับ crit damage เหมือนกันนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปครับ โดนตีนะครับ 6,000 นะครับ เมื่อกี้ตีถึง 4,000 ถึง 6,000 นะครับ 2,000 นะครับ ไปครับ 2,000 กว่านะครับ 2,200 นะครับ 2,600 นะครับ สูงสุดนะ ผมจะนับอันที่สูงสุดนะ 2,400 ครับ 3,000 4,500 6,700 นะครับ ไปครับ ผมว่าสายครีก็พอใช้ได้นะ แต่ว่ามันเป็นครีผสมอะครับ ผมใส่แบบผสมมานะ ไม่ได้แบบเป็นเซตครีทั้งหมดนะครับ ตีไปครับ ไม่น่ารอด น่าจะตายนะครับ ข้อเสียของการใส่พลังโจมตีก็คือจะไม่มีพลังป้องกันนั่นเองนะครับ นี่เลย 4,000 กว่านะครับ ตายครับ ไม่น่าไหวนะ ผมว่า เอ้ย ไหวอยู่นะ 3,000 กว่านะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะ ผมว่าก็แรงอยู่นะ ตีได้ที่สูงสุดอยู่ที่ 6,700 นะครับ 6,000 กว่าๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับสายคลีนะครับ โอเค เดี๋ยว อันถัดมานะครับ ผมก็จะจัดเป็นอันนี้นะ เป็นใส่เกียร์นะครับ ถอดให้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะใส่เป็นสายโจมตีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สายโจมตีนะครับ จะใส่แบบ Attack ทั้งหมดเลยนะครับ ATK นะครับ ทั้งหมดเลย เซต ATK นะ ไปครับ ATK นะครับ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นเซต ATK เนาะ ในส่วนของเกียร์นะครับ ผมมีแบบ T4 นะครับ แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ 3 ชิ้น สีม่วง 3 ชิ้นนะครับ อาจจะ สีม่วงไม่ใช่สีม่วงทั้งหมดเนาะ ก็จะได้ ATK 15% นะครับ เพราะว่าใส่ ครบทั้งหมดนะครับ 6 ชิ้นนะครับ เป็น Attack Set นะครับ ก็จะเพิ่ม Damage อีก 15% เต็มๆไปเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับ อันนี้ผมขอเล่นด่านอันนี้ละกันนะครับ ด่าน ธรรมดาจะเป็นด่านสุดท้ายเนาะ ด่าน 8-20 นะครับ นี่เลย ก็ในส่วนของ อาวุธนะครับ หรือว่า relic เนาะ ผมจะใส่เป็น ATK เหมือนกันนะครับ ก็จะใส่เป็น ธาตุไฟนะครับ เป็นตัวนี้นะ นี่นะครับ ATK บวก ATK นะครับ 4.50% นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอ้ย ทีเดียวตายอะครับ ถือว่าแรงเหมือนกันนะครับ inaseur ตายเลย ตีไปครับ 600 อันนี้น่าจะติดโล่นะครับ 600 กว่านะ 1,200 นะครับ 1,500 ครับ ผมว่า มันได้ค่าเจาะเกราะนะครับ ในส่วนของไอ้ ลิลิกอันนี้นะครับ สายโจมตีล้วนนะครับ ถ้าได้ค่าเจาะเกราะนะ มันอาจจะตีไม่เห็นค่าที่แรงนะครับ โอ้โห 3,000 กว่านะครับ ต้องรอดูอันตินะครับ ว่าจะแรงไหมเนาะ ปรับ 600 กว่าครับ แต่ว่าได้ค่าเจาะเกราะมาค่อนข้างเยอะนะครับ สังเกตหุ่นยนต์นะครับ 2,400 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โห เสียพลังงานไป 15 พลังงานแล้วนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ inaseur UR นะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับสายคลินะครับ แล้วก็สายโจมตีแบบ ATK นะครับ สาย Attack เนาะ ก็พอดีผมมีเกียร์แบบน้อยนะครับ ก็เลยแบบยังไม่ได้แบบ จัดเกียร์ให้มันแบบเป็นเซตทั้งหมด หรือว่า เหมือนกันทั้ง 6 เซตนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวนะครับ ในส่วนของ inaseur UR นะครับ ก็เอามาเล่นให้คร่าวๆให้ทุกคนดูนะครับสำหรับคนที่สนใจที่จะอัพ หรือว่า Evolution นะครับ ถามว่าเก่งไหมนะครับ ร่าง SSR ก็เก่งอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามา UR ก็เก่งขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ inaseur UR นะครับ Timekeeper นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าอันนี้ขอทิ้งท้ายหน่อยนะครับสำหรับผมนะ ผมคิดว่าสาย ATK นะครับ หรือว่า Attack Set ผมว่าเก่งกว่าสายคลินะครับ แต่ว่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะต้องไปใส่คลิให้ครบทั้ง6 เซตหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะได้แรงกว่านี้นะ แต่ว่าณตอนนี้นะครับ สาย ATK สาย Attack นะครับ ก็คือ เรียกได้ว่าเก่งมากๆนะครับ ตีเหมือนประมาณว่าตีแบบเจาะเกราะหรือว่าตีแบบ ได้ดีกว่านะ ผมว่าทำ damage ได้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ